ครับ
จะปลาปลาต้มเลยมา
จะปลาพร้อมแล้วเชิญจุดจุดตกหน้าโตมู่เลยครับ
คนบอล
จงปลาปลาที่ตรวจเนี่ยครับ
เดี๋ยวไว้แล้วมัน ได้
เออเอออ่า ประดมมือครับประดมมือ อ่าเชิญเจ้าภาพจุดอ่า จุดเทียนอ่าหน้าธรรมาสน์ เชิญครับ นี่นี่มานี่หมอนี่ อ่าต่อไปกราบนิมนต์พระครูวินัย อ่าตอนณรงค์ฤทธิ์สิทธิเมธีอ่าแสดงธรรม กราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
เอาจับ เอ้ย เอากราบลาพร้อมๆกันครับ กราบ กราบ กราบตั้งนะโมบูชาพระรัตนตรัย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องสมองทั้งหลายได้ตรัสรู้ทุกถ้วนดีแล้ว อิเมหิสการเรหิตังภะคะวันตังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชา ซึ่งพระผู้ม พระภาคเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมคือศาสนา อันพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ดีแล้ว อิเมหิ สักการเรหิ ตังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระธรรมเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟัง ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว อิเมหิ สักการเรหิ ตังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งหมู่พระสงฆ์พระเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ มยังปันเต วิสุงวิสุงรัตนตายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมยังปันเต วิสุงวิสุงรัตนตายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมยังปันเต วิสุงวิสุงรัตนตายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉาม
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ิ ธัมมังสรณังคัจฉาม
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ิ สังฆังสรณังคัจฉาม
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉาม
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ิ ทุติยัมปิธัมมัง สรณังคัจฉาม
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ิ ทุติยัมปิสังฆัง สรณังคัจฉาม
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ิ ตติยัมปิพุทธัง สรณังคัจฉาม
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉาม
ติติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉาม
ติติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยา มัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ
สาธุ
สีเลนะสุขติงยันต
สาธุ
ิ สีเลนะโภคะสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อามะปันเต ลมมาจะโลกาธิปติสัมปติ กันอัญชลีอันติวรังอายายตาสันติตาสัตตาปรจักจา ติกาเตเสตุตัมมัง อังปะจัง
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ จิตเตอสังกิริเต สุกติปาติกังขา ติณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพ จักได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา ปรรณนาสาธนธรรมคำสอนว่าด้วยเรื่องคติที่ไป พอสมควรแก่เวลา เนื่องในงาน บำเพ็ญกุศลศพ ของคุณแม่ประคองศรีประสิทธิ์ ผู้วายชน ตามสมควร แก่เวลาเป็นลำดับไป กราบถวายความเคารพ พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระประสิทธิโสพล รองเจ้าคณะจังหวัดตรัง เจ้าวาดวัดประสิทธิชัย หลวงพ่อพระครูอุปถัมภ์สุตกิจ รองเจ้าวาดวัดประสิทธิชัย คณะพระภิกษุสามเณร ทุกทุกรูป ขอเจริญพร คณะลูกหลาน ญาติญาติ ของผู้วายชนก็คือคุณแม่ประคองศรีประสิทธิ์ ที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันในวันนี้ วันนี้การบำเพ็ญกุศลศพเป็นวาระพิเศษ ซึ่งคณะเจ้าภาพแตกต่างจากทุกๆคืนที่ผ่านมา วันนี้ได้รับความเมตตา จากพระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าคุณประดิษฐิโสพลมาเป็นเจ้าภาพ ปกติแล้วนี่ถ้าอาตมาย้อนนึกดู นานๆครั้ง ที่จะมีพระเณร มานั่งตรงนี้เต็มสถานที่เยอะกว่าชาวบ้าน คนคนนั้นเนี่ยที่จะมีพระเณรมานั่งหลวงพ่อเจ้าวาดเมตตาเนี่ยอย่างน้อยต้องมีความเกี่ยวข้องผูกพัน กับวัดประดิษฐิชัยแห่งนี้ สืบทราบว่า ผู้วายชนเอง ก็มีคุณูปการต่อวัด แต่ที่สำคัญไปกว่านั้น หลานของผู้วายชนก็บรรพชาอยู่ที่ตรงนี้ด้วย นี่จึงเป็นสาเหตุที่มีพระภิกษุสามเณร มาร่วมพิธีบุญกันมากมายขนาดนี้